อ้า เอ๊ะ ว้า พาสุธาขยุม เฮ้ย
Remaining.
พลังแห่งหนวดขาว โอ้ เอ๊ะ อย่ามาห้าวกับพี่ สวัสดีครับน้องๆที่น่ารักทุกคนเลยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมเก่งเกอร์กันอีกตามเคยนะครับและนี่ก็คือเกม Valorant นั่นเองครับตัวที่พี่เก่งจะมาเล่นในนี้ก็คือ Brash มันอ่านอย่างนี้ป่าวะ เอาเป็นว่าตัวนี้เนี่ยมันโคตรเทพเจ้าหนวดขาวเลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่เก่งด้วยกันนะครับผมเพื่อที่พี่เก่งเนี่ยจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับแล้วก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมเนี่ยไม่เคยเล่นเกมยิงเกมไหนมาก่อนเลยเพราะฉะนั้นจะมาหาความสามารถในการยิงโหดจากเกมเหล่านี้นี่ มันไม่ได้นะครับทุกคน เพราะฉะนั้นผมจะใช้พลังใช้ความสามารถทั้งหมดที่ผมมี เพื่อทำให้น้องๆเนี่ยมีความสุขครับ โอเคไป ไอ้บ้าเอ้ยไซเฟอร์มากลางหมอกตรงนี้กลางทำไมเนี่ยก็ไม่เห็นจุดบวกดิ โอเคไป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 ต่อไปต่อ ไปต่อไม่รอแล้วนะ เฮ้ย เงียบเงียบเฮ้ยได้ยินเสียงนั่นป่ะ โอเคพลังลำแสงคิสรุ
อืดอาดไปนะ
ไปโคตรแรงเลยนะถ้าโดนอ่ะ เอ้ยเกือบตายเลือดเหลือสิบพระเจ้าช่วยกล้วยทอดรอดแล้วกูปลาทูนึ่งแม่กอง โอเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆใจเย็นๆใจล่มๆแล้วก็โผล่ออกมาอีก
Player stand.
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรต่อครับมาต่อกัน ต่อนะครับไม่ใช่ต่อนะครับผมเนี่ย โอเค เอาละโผล่ นี่ไงตามคาดตามคาดต้องโผล่มาดู คือเราเนี่ย ไม่เก่งยิงก็จริงนะครับ คือผมไม่เคยเล่นเกมยิงมาก่อนเลยส่วนใหญ่ก็เล่นแต่พวก โมบ้าไง พวกเกม โมบ้า อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเกมแบบนี้เนี่ยผมยิงไม่แม่นเลยนะครับแต่ก็อาศัยแบบว่าเราสังเกตมันแล้วกัน
One enemy remaining.
นะไงล่ะ อีทำไมมันโหดโกรธขิงจริงๆเลย เพราะว่าน้องๆรับชมอยู่ไง ผมก็ต้องทำให้เต็มที่ เบรเบอร์ดูดิ โคตร โอ พี เลยว่ะ เกมนี้เนี่ย ต้องตั้งใจเล่นให้ดีที่สุด
ผมรับของยังดีผมรับของ
จัดไปนะครับ ทำไมมันเงียบจัง เอาละ มันโผล่แล้ว ยิง ร้อย โอ้โห โอ้โห เกือบ
หลบไปก่อนลูกชายทั้งหลาย ยา
ตายอ่ะ นี่ไง พลังคลื่น shockwave สั่นสะเทือน โอ้โห เลือดเหลือสามอ่ะ <laughs> ข้าคือหนวดขาวผู้ยิ่งใหญ่ <laughs> อะไรของเขาอ่ะ โอ้โห มันโหดจริงอ่ะ ดูดิ พอกดใช่ไหม พลังแผ่นดินไหว ดูดิ โคตรยาวเลยอ่ะ ผมชอบตรงที่มันยาวมากๆแบบนี้นะฮะ สุดยอดอ่ะ โอเค แต่ตอนนี้เลือดเราเหลือสามนะครับ ต้องระวังอ่ะ คือโดนยิงตรงไหนก็ตายอ่ะ ขอแค่สะกิดโดนนะ มันอยู่ข้างบนเลยฮะ มันปล่อยไอ้ลูกกระจอกมา ระเบิด เฮ้ย อันติ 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 หลบก่อน หลบก่อน มันต้องยิงตรงนี้แหละ ผมรู้ดิ ได้ยินเสียงรอยเท้าแล้ว ยิง นะ เห็นไหม ว่าแล้ว นะ <laughs> ข้าคือหนวดขาว ไอเด็กเวน ดูดิ ตอนนี้เราเหลือแค่ เราเหลือแค่สี่คนน่ะ ทุกคน จะไหวไหมเนี่ย โผ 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 กระจอกอย่าบอกเจ๋งแล้วกัน ลำแสงคิสลุ ฉันอยู่ทุกที่ แทงไปก่อน แทง แทง ลบ ฮะ ไม่อยากจะคุย เก่งเหลือเกิน พลังสั่นสะเทือน ไล่ที่ เฮ้ย โห สองตัวเลยว่ะ อยู่ข้างบน นายก็ออกมาช่วยเราหน่อยซิ เราคนเดียวไม่ไหวมั้ง สามตัวอยู่ในเนี้ย ระเบิด โอ้โหไอ้นี่ก็ซุ่มอีก My God นายควรจะออกมาช่วยเราตั้งแต่แรกอะเราจะดูความตายของนาย สองตัว โอ้โหจะไปเหลืออะไรนายรีบวางไปหน่อยนี่ครับผม ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บน่าไม่มาเว้ย ทางนี้เหรอ อยู่ไหนวะ
ย่า
ตาย อือหือ อยู่ไหนวะ คิดว่ามันทางไหนนั่นไง โอ้ดีนะเขาไม่แม่นอะ ได้ยินเสียงละ
อืดอาดไปนะ
ลำแสงคิสลุ ไล่ที่เสร็จออกไป โอ้โหทำไมยิงไม่แม่นวะ โอ้โห ทำไมยิงไม่แม่นวะ ตรงนี้เนี่ยถ้าวางแผ่นดินไหวไปนะ มันจะเป็นแบบว่าแถวยาวเลยแล้วมันชอบไปแอบอยู่ตรงนั้นน่ะ ยังไงก็โดนครับ อยู่นี่เหรอปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บโอ้โห ไม่ออกใช่ไหม
อืดอาดไปนะ
ลำแสงคิสลุ อ้าว สมหน้าไม่ยอมหนี <laughs> เป็นทั้งคิสลุเป็นทั้งหนวดขาว พลังแผ่นดินไหว ยิงเล่นแหละ ไม่ได้ต้องการอะไรจากสังคม โอเค พลังแผ่นดินไหว โอ้โห เล่นแล้วมันสะใจอะครับ มันไม่ได้ฆ่านะ อบาจละเฮ้ย ไป ปึ้ม เอาแกสไนวะ ไม่ไปดีกว่ามั้งไม่อยากเสี่ยงเลย โอ้โหปาใส่เพื่อน ไอ้เลว เงียบอะ โหปืนสวยนะปืนมังกร น่าจะโดนยิงลอยหลัง
Can you pick up my op, Breach?
อะไร
One enemy remaining.
มาแล้ว แผ่นดินไหว มันจะทำให้แบบว่าจำกัดวงในการวิ่งของศัตรูอะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ไม่หลบใช่ป่ะเขาก็โดนอะ หลบไปไอ้น้องพี่ใหญ่จะเดิน อืม โหนี่เราสี่ต่อห้านะครับ ไม่รู้ว่าจะชนะได้หรือเปล่าแต่พี่เก่งก็ จะเล่นเต็มที่นะครับผม อืม หลบไป เดี๋ยวพี่นำเอง โอ้โห สิบหกเว้ย รอด รอดตัวไป เฮ้ย เห็นแล้วข้างๆ ทำไงดีเนาะ ทำไงดีเราต้องย่อง เราย่องเรามาซ่องแล้วเราก็มาย่องแล้วเราก็มาซ่องอีกที
One enemy remaining.
จับจับจับโป๊ะปี ไหนวะ ไม่มีนะ แผ่นดินไหว ไม่อยู่ไม่อยู่ ไม่อยู่ก็หนูก็ล่าเริง เป็นไร วางระเบิดก่อนแล้วกัน เฝ้าระเบิดเนี่ยโอ้ยชนะแล้ว
Good job, guys.
ยังไม่ได้ยิงเลย มาเอบ้างสิวะเอ้า ปล่อยกำแพงแบบนี้ โอ้ my god โอ้ my เหนือเนื้อชอบ
Spike planted.
เอาละเอาละ ปังปังปัง ไล่ที่ไล่ที่ยิง อือหือ อย่ามาห้าวกับพี่น้อง พี่มันของจริง เออเออ เออมันอยู่ในนั้นแหละบอกไปเพื่อนอย่าไปกลัว ไปจัดไปจัดไปจัดไปยิง เออเออ เอาดิเอาดิ มันต้องอย่างนี้ดิวะเฮ้ย แพ้เฉย เอาละพลังคลื่นขยมพระสุธา <laughs> ไม่ได้แลกกูหรอก เหมือนเดิมเลยจัดไป ลำแสงสังหารเนี่ย เฮ้ย ภาพวันวานมันย้อนกลับมา
One enemy remaining.
โอเค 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 แผ่นดินไหว ลำแสงสังหาร ผมชอบเนี่ยตรงที่เราสามารถไล่ที่โดยที่ไม่ต้องเข้าไป แจ่มตรงนี้แหละตัวนี้ อยู่ไหน อือหื
One enemy remaining.
อเกือบตาย เนี่ยผมว่าผมต้องปรับปรุงเรื่องการเล็งหัว ผมชอบกดเมาส์ต่ำตลอดเลยมันชินนะไม่ใช่หรอก อืมมือใหม่ก็งี้แหละเราไม่ได้เล่นมาเป็นปีเหมือนคนอื่นเขา คิดว่าจะหนีพ้นเหรอ <laughs> ไม่มีวัน ตายแน่นอน <laughs> อืม พร้อมพร้อม together ไป บวกเลย โผล่ดิ มาว่ะ โอ้โห เกินคาดอีกแล้ว มุกไต่กำแพงเหรอ หลบปะหลบไม่พ้นมั้ง ไอ้เหี้ย ออกมาพอดีอ่ะโอ้ย
One enemy remaining.
ก็ชนะอยู่ดีหนีไม่พ้นหรอกครับ ตาที่แล้วมึงฆ่ากูใช่ไหม ได้โดนแน่ sniper อยู่ตรงนั้นนะ โดนแน่ ต้องค่อยๆย่องค่อยๆซุ่ม ค่อยย่องค่อยซุ่มค่อยย่องค่อยซุ่มค่อยย่องค่อยซุ่ม อ่าไม่มีใครตายเลยเนี่ย ดังนั้นก็ ย่องครับ มึงฆ่ากู เฮ้ย โดนแน่ มึงโดนแน่ อ้า เอ๊ะ ว้า พาสุธาขยม
ยา
เฮ้ย
Remaining.
พลังแห่งหนวดขาว โอ้ เอ๊ะ อย่ามาห้าวกับพี่ ตอนนี้พี่ขอ ปิดเกมแบบสวยๆแล้วกันนะ ขอปิดเกมแบบสวยๆ วู้ย่องย่อง ย่องย่องสไนอีกแล้วเหรอ โดน